ขยี้กับสายฝนชีช้าง
มาประกบคู่กันครั้งแรกในละครโรแมนติกคอมเมดี้กลิ่นอายท้องทุ่ง อีบัวกับไอ้ขวัญ เรื่องนี้ต้องขยี้เพื่อนคณินและเดนิสเจลีลชา ให้เล่าความประทับใจ เมาเบื้องหลังกองละคร รวมทั้งความลับในการเข้าฉากด้วยกันครั้งแรก ที่แม้แต่เดนิสเองก็เพิ่งมารู้ และใครหลับใครคึกค่ะ
แรกๆก็อาจจะเกรงๆนิดนึงต้องค่อยๆละลายพฤติกรรม
โอ้โหนี่นี่ขนาดเกรงนะ
เพื่อนเขาบอกว่าเขาเก่งเพราะว่าหนูอายุน้อยมาก
จริงเหรอ
ใช่
หนูก็เกรงเพราะพี่เพื่อนอายุเยอะกว่า
โอ้โหโอเค
เยอะกว่าไม่ได้บอกเยอะมากเยอะกว่านิดนึงจะมีความเกรงใจนิดหน่อยค่ะเพราะว่าตัวบัวมือเขาค่อนข้างหนักจะมีความทุบตีแบบจิกตลอดเวลา
คือปะทะด้วยทุกอย่าง
รู้ไหม อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เคยบอกใครที่ไหนนะ ฉากแรกที่เข้าด้วยกันน่ะ
อืม
เป็นรอยเล็บเลยอะ <laughs> นี่เกรงใจแล้ว
ไอฉากที่บอกว่าหน้าบ้านที่บอกประทับใจมากอะเหรอคะ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นการ
แบบมี มีนิดนิดมีนิดนิด
ละลายพฤติกรรม
โอ้โห
เออเล่นถึง
เล่นถึงจริงแต่ผมก็ไม่ได้บอกน้องไงวันนั้นอ่ะก็คือแบบเดี๋ยว
เล่นถึง หนูหนูไม่เคยรู้มาก่อน
เดี๋ยวน้องแบบ เดี๋ยวเสียใจทำงานแล้วแบบ
ถ้าเขาบอกหนูตั้งแต่วันนั้นหนูจะไม่กล้าเล่นแหละ
กังวลเดี๋ยวกังวล
เออเขาจะเกรงเนาะ
ตัวเขาเองก็คงไม่ได้นิ่งขนาดนั้นหรอกค่ะถ้าสนิทก็คงแบบว่าแรกๆเขาก็ไม่กล้าถอดเสื้อในกองด้วยซ้ำจะเขินๆนิดนึงหลังๆก็แบบอืม
หลังๆเป็นยังไงอะคะ
อืม Hi welcome
ไม่ใส่แล้วเสื้อ
ใช่ไม่ใส่เลย
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอฉากไหนถอดเสื้อใช่ไหมก็ ก็ถอดไปก่อนเลยอะไรเงี้ยอืม
เป็นกองที่น่าจะมีความสุขนะคะ
มีความสุขค่ะ
ทำไมพี่ไม่ค่อยได้เข้ากองนี้เลยอะ
คน คนในกองมีความสุขมาก
เดนนิสชอบทำอะไรเลยอยู่
อืม ชอบทำอะไรเหรอ
นอน
<laughs> ชอบ เขาบอกเองแล้วว่าเขาชอบนอนเนี่ย
ไม่นอกแล้ว
คือเขาเขาเขาทำหลายอย่างไงช่วงนั้นเขาแบบธี่หยดด้วยอะไรหลายอย่างเนาะอืม
ชอบชอบเล่นก็เล่นคุยคุยกับพี่ๆทีมงานสนุกดีค่ะพี่เพื่อนเหรอ
นั่งเฉย
พี่เพื่อนไม่เคยนอนเลยอะในกองเขาไม่เคยแม้แต่แบบหลับตาสามวิไม่มี เขาตื่นตลอดเวลา
เดี๋ยวเขา
ๆคือมันต้องคือมันต้องแบบ keep energy
keep energy
ใช
ไว้ไงตัว่เนี้ย
เรียกว่าเบื้องหลังสนุกไม่แพ้เบื้องหน้านะคะ และทำไมไม่ได้เข้ากองนี้นะ อยากไปดูนาค่ะ จริงๆ ไปดูนา
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง